เป็น Segway Gokart Pro 2 นะ
ขออนุญาตนะคะ
อ่ะน้องปิ่นลองนั่งดู อ๋อ มันเลื่อนได้เลย เล่นมาริโอได้นะ Mario Kart
ได้ไหมนั่งได้ไหม
ว้าว
โคตรเท่
มันต้องคล่อมก่อน เอาใหม่ค่ะ
อืม
ลุกใหม่ก็ได้ ลุกต้องลุกโอเคได้แล้ว
นี่นะทุกคน
ติดเป้ากางเกงใช่
อ่ะเป็นไงเดี๋ยวลองขับดิ หมุนหมุน
ขออนุญาตนะคะ
อ๋อค่ะ
สักคันไหมที่บ้านเนี่ยต้องมีสักคันแล้วแหละ
สวย
เอค่ะ กด
นี่ไงไปต่อกับ
เอ
Nintendo Switch 2
ได้ได้ค่ะ
เกมนี้มีอยู่ที่บ้าน
อ่า
มีเครื่องเกมแล้วแต่
ล้ออันนี้
อันนี้มันขับได้จริงนะน้องปิ่น
คืออะไรอ่ะ
มันขับได้จริงนะเนี่ย
ไม่ใช่แล้วล้อของล้อคือมันทั้งเซ็ตเหรอ
มันต้องซื้อทั้งคันประมาณ
ใช่ทั้งค่ะ
เท่าไหร่เนาะแสนหนึ่งนะแค่นี้
หมื่นเจ็ดหมื่นเก้าค่ะ
เอ้ยจริงเหรอทำไมใน Shopee มันแสนหนึ่งอ๋อเจ็ดหมื่นเก้า
เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยค่ะ
อ่า
เหยียบได้เลยเหยียบคันเร่งค่ะ
มันขับจริงเลยไหม
ไม่เห็นไปเลย
เหยียบเหยียบเหยียบ
นี่ไงเหยียบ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 ลงไป
เหยียบฝั่งฝั่งฝั่งไม่ต้องเหยียบ
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายอ้าวเหยียบผิดฝั่ง
เหยียบขวาค่ะซ้ายซ้ายไม่ต้องเหยียบค่ะ
เหยียบขวา
อ๋อ
ซ้ายมันเป็นเบรก
อ๋อเป็นอ๋อว่าแล้วทำไมมันไม่ไป
อ๋อโอเค อ๋อนี่ไงไปแล้ว เป็นไง
วางวางธรรมดาก็ได้ค่ะขา
อ๋อ
เอ้ยเจ็ดหมื่นเก้าน้องปิ่น ต้องมีแล้วป่ะเนี่ยที่บ้านอ่ะ
กดใช้ของตัวไหนนะ
ขับ
จ๋าวันนี้ค่ะ
ขับได้ด้วยนะเนี่ย
โอ้โหกากมาก
เรียบร้อย
กากมาก
เป็นไง